บ้านเฮาละมีโรงสีเดียวเด้อบ้านเฮามีโรงสีเดียวทั้งสีข้าวเหนียวและสีข้าวเจ้า สีเขาเพิ่นก็สีฟ้าวฟ้าวสีเขาเพิ่นก็สีฟ้าวฟ้าวย้อนคิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี
โอเค
สีเขาเพิ่นเอาหำเขานำเด้อสีเขาต้องเอาหำเขานำเพิ่นคิดเงินนำเพิ่นบ่ได้สีฟรีว่าเพื่อละน้องสาวอย่าทำเป็นบัตรสีพี่บ่าวมาสีเขาพี่สีให้น้องฟรีสีเฮยเสยแหบสีแหบเสียบดีน้องมากับพี่พี่สีให้ทั้งวันสีเศร้าสีเย็นสีกันไม่เคยขาดสีแล้วสีเหลาสีเลยไม่เคยพลาดสีเอาท่านี้สีเอาท่าในสีพือกะใดพอพี่บ่าวนั้นตามใจ
อือฮึ
อย่าเว่าอ่อนดิเพี้ยน
แม่กดละ
เว่าแข็งแข็งดิ
ว่ายังไงอ่อนๆแข็ง
เว่ากับเราน่ะเว่าแข็งแข็งอย่าเว่าอ่อนไหลเว่าแข็งแข็งได้พอ เออ
ๆขอโทษหลาย
อย่าเว่าอ่อนอย่าเว่าอ่อนละเว่าแข็งแข็งไอ้มาคนเว่าแข็งแข็งอะนะน้องเออ
ๆ
<laughs> นั่ง
ว่าได้อ้าย
ตัวอยู่บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านไหน
โอ้ยจะอยากจะทราบอะไร
เอาก็อยากรู้เนาะอยู่บ้านไหนจังหวัดไหนเนาะ
คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
นะคือสิไปอยู่บ้านเดียวกับไอ้อยู่กับเมียนี่น้องจะบ้าเลยเหรอ ไอ้อยู่กับเมีย
บ้านเดียวกัน
ก็อยู่บ้านเดียวกันจังไดก็จังว่าไอ้อยู่กับเมียเว้ยเป็นบ้าตีเจ้าน้อยเมียไอ้ก็ตีหัวปากอีก
เออนั่นล่ะทำถูกแล้วเมียอ้ายนะ
เอา เฮ้ยลบลบลบ
โอ้ล้างเข้า
ลบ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 อีกลบอีกลบมาลบมาลบมาไม่ต้องห่วงละขาได้อยู่ดีไอ้สิบ่ไปให้น้องเป็นหยังเออขับเป็นเมียไอ้ไปตายแล้วดิเนี่ย โตน่ะอยู่บ้านไหน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
นี่โอ้ยคือบาดหูฉี่เดียววะคำคมเลยเฮ้ยลบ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 
มาแล้ว
ลบวันลบวันลบลบ ลบลบเอามือกดแผลไว้
กำลังรี
ลบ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 
ปืน
โอ้ยหน่อยเดียว
โอ้